สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวันสำคัญอีกวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย นั่นก็คือวันวชิราวุธ หรือที่เรียกอีกชื่อว่าวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี วันสำคัญนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศไทยในหลายด้านเลยครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่เรารู้จักกันในนามของรัชกาลที่ 6 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากในช่วงสมัยของพระองค์ ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2453 จนถึงปีพุทธศักราช 2468 ระยะเวลา 15 ปีของการครองราชย์นี้ ในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานใหม่ให้กับสังคมไทย และได้ทรงริเริ่มการเปลี่ยนแปลงหลากหลายด้าน เพื่อสร้างความเจริญให้แก่ประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระกรณียกิจหลายด้านที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างมาก เริ่มจากด้านการศึกษา ทรงให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการพัฒนาในชาติ โดยทรงก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมุ่งหวังที่จะสร้างผู้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศในอนาคต นอกจากนี้พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์วรรณกรรมและวัฒนธรรมไทยอีกด้วย พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการประพันธ์วรรณกรรม ทั้งในรูปแบบละคร บทกลอน และบทกวีหลายเรื่องของพระองค์ ยังคงเป็นวรรณกรรมที่ได้รับการยกย่องจนถึงทุกวันนี้ เช่น พระราชนิพนธ์เรื่อง มัทนพาธา ที่ถือเป็นวรรณกรรมชั้นยอดของไทย นอกเหนือจากด้านการศึกษาและวัฒนธรรมแล้ว รัชกาลที่ 6 ยังทรงปลูกฝังแนวความคิดเรื่องความเป็นชาตินิยมให้กับคนไทย เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ ทรงก่อตั้งกองเสือป่า ซึ่งเป็นองค์กรที่ปลูกฝังความรักชาติ ความมีวินัย และการอุทิศตนเพื่อส่วนรวม กองเสือป่ามีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในหมู่ประชาชนและเยาวชน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้สังคมไทยเข้มแข็งมาจนถึงปัจจุบัน วันวชิราวุธได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณูปการของรัชกาลที่ 6 โดยมีพิธีการต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงโรงเรียนลูกเสือและหน่วยงานต่างๆที่จัดพิธีถวายพวงมาลาและจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความเคารพและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในสังคมและการสร้างประโยชน์เพื่อประเทศชาติ สุดท้ายนี้วันวชิราวุธไม่ใช่แค่วันหยุดหรือวันแห่งการระลึกถึงอดีต แต่ยังเป็นวันที่เราจะได้เรียนรู้จากพระราชกรณียกิจและพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 6 รวมถึงแรงบันดาลใจในการทำความดีและการพัฒนาตนเองเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม หวังว่าทุกคนที่ได้รับฟังวันนี้จะได้รับความรู้และความเข้าใจในความสำคัญของวันวชิราวุธมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ